เป็นอีกวันหนึ่งที่บ้านแม่กิ่งฝนตกแรงมากค่ะวันนี้ เพิ่งจะบ่าย 2แต่ฝนตกแรงมากๆ แต่เด็กๆเข้าบ้านกันหมดแล้วค่ะเอาเด็กๆเข้าบ้านกันหมดแล้ว เรามาดูกันว่าเด็กๆอยู่กันยังไงในเวลาที่ฝนตก มีทองเข้ากรงค่ะ ไหนไหนพี่ทิว เด็กจะอยู่กันแบบนี้ค่ะรุ่นใหญ่ของเรา อยู่กันแบบปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยนะลูกนะฝนตกนะลูกนะ ฝนตกแรงนะลูก นะ ดูเขาสิเนี่ย มีใครสบายอย่างเขาเนี่ยสาวน้อยทองสร้อยของแม่เนี่ย จ้องมองตาไม่กระพริบเลยค่ะ สาวน้อยคนเก่งของแม่กิ่ง ทุกวันนี้กลายเป็นเด็กขี้อ้อนมากมาย เอาทำไมพี่ซับมานอนตรงนี้อะลูกฮะ ทำไมพี่ซับมานอนหน้ากระบะทรายอะลูกฮะ คุณยายสิน่ะโอ้โหคุณยายนอนอย่างสบายเลย คุณยายจรัสสีของเรา รักกันลูกรักกันรักกันนะลูกนะ บรรยากาศฝนตกชุ่มฉ่ำรักกันนะลูก เนี่ยค่ะลูกๆของแม่กิ่งในวันที่ฝนตก เราก็จะเป็นกันแบบนี้ อันนี้คือกลุ่มรุ่นใหญ่ที่อยู่ข้างหลังค่ะ แม่กิ่งพามาดูรุ่นเล็กของเรา ดูรุ่นเล็กแต่ละคนโอ้ยอาหางปิดโทรศัพท์แม่ ในวันที่ฝนตกรุ่นเล็กของเราก็คึกคักกันมากเลยค่ะ คึกคักกันได้ตลอดรุ่นนี้ ไม่หลับไม่นอนกันเหรอลูกฮะ บ่ายๆงี้ไม่หลับไม่นอนกันเหรอพวกเราเนี่ย คึกคักคึกคักกันได้ตลอดเลยฝนก็แรงฟ้าก็แรงค่ะ มีบ้านใครฝนตกไหมคะ แต่บ้านแม่กิ่งตอนนี้ฝนตกแรงมาก ตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายสองค่ะ ช่วงบ่ายสองฝนตกแรง ทั้งฝนทั้งฟ้า อ่ะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย แม่ทองมาไม่เอาลูก ไม่ไปอินี่น้องนะ ไม่เป็นไรลูก เสียงพี่ทองเอก เสียงพี่ทองเอกอยากเข้าบ้าน กลุ่มแม่ลูกเขา ทองเพิ่มกับทองมั่นค่ะ นั่งชมนกชมวิวใช่ไหมลูก นั่งชมนกชมวิวออกนอกบ้านแม่ แม่กิ่งให้ดูค่ะเด็กคนนี้ คนอื่นเขานั่งมองดีๆ แต่ตัวเองต้องปีน เมื่อกี้ปีนขึ้นสูงเลยค่ะ ปีนหน้าต่าง ฮะ ปีนหน้าต่างเหรอลูก ทองหยดปีนหน้าต่างใช่ไหม เมื่อไหร่นะแม่จะมีเงิน ถ้าแม่มีเงินแม่ทำเป็นห้องชมวิวออกไปให้พวกหนู ฮะ ถ้าแม่มีเงินก่อนนะลูกนะ แม่จะทำห้องชมวิวให้พวกหนูนะลูกนะ ทำห้องชมวิวสูงขึ้นมาตรงด้านข้าง รุ่นเล็กของเราที่อยู่ในบ้านจะไม่ค่อยมีที่ชมวิวเท่าไหร่ ให้แม่ฝันไปก่อนนะลูกนะ ตอนนี้แม่ฝันไปก่อน รอฝันเป็นจริง แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะ แต่ทองหยดจะได้มีที่นั่งออกไป ชมนกชมวิว เนี่ยค่ะ ดูคนนี้ นั่งเป็นจริงเป็นจังมาก แม่กิ่งก็ได้แต่คิดเพ้อฝันค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แม่กิ่งมีตังค์แม่กิ่งก็จะทำที่ชมวิวที่ด้านข้าง ตรงนั้นนะคะทำสูงขึ้นมา ให้พวกเขาได้นั่งชมนกชมวิวกัน คงจะเป็นความสุขของพวกเขามากมายเลยค่ะ แต่ตอนนี้นั่งชมแบบนี้ไปก่อนนะลูกนะ แม่ยังไม่มีตังค์นั่งชมนี้ไปก่อน เนี่ยค่ะความสุขของลูกๆสิ่งไหนที่เราพอทำได้เราก็จะทำให้ แต่สิ่งไหนที่เรายังทำไม่ได้เราก็รอไปก่อน